หัวใจสำคัญของมือใหม่เริ่มต้นหนึ่งหลังแรก เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับ เย็นๆสบายๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Enjoy Home Phase เจ็ดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ด้านหลังผมคือบ้านหลังที่ สี่ ของเฟสเจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ บ้านเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ห้า หก เจ็ดกำลังขึ้นโครงสร้าง บอกมาโดยตลอด ให้เห็นภาพลักษณะนี้ นะครับนะเดี๋ยวเราทีมงานเราสักครู่ก่อนนะ น้องบอสน้องเบสมาเล่นหน้างาน เข็นรถ เข็นรถเข็นเล่น ก็ได้ถ่ายรูปได้อัด ติ๊กต็อกได้เซลฟี่กันนะครับบรรยากาศสบายๆเดินทางเพียงแค่สามนาทีไม่เกินสามนาที เดี๋ยวเรามาดูสวัสดีครับคุณเต้ หนึ่งสองสามโอนแล้ว ถ้าโอนแล้วเจ้าของบ้านเขาก็ รอจนค่ำๆเขาถึงจะเปิดไฟ แบบมืดเลยแต่ของเราเนี่ย พร้อมเปิดไฟโชว์ ท่านเจ้าของโครงการที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะครับดอกไม้อะไรล่ะไม้ไม้ไม้ประดับพวกนี้ เนี่ย หามาใส่มันเป็นสีสัน ต้นไม้มีหนึ่งต้นแล้วก็มีดอกไม้ ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้เยอะครับเพียงแค่สองกระถางแต่มันเพิ่มสีสันให้กับบ้านของเราเห็นไหม มองไปแล้วมันดูมีอะไร เข้ากับสี อบอุ่นสีหวานๆของบ้าน Enjoy Home ของเรา นะครับโอ้โหโรงจอดรถกว้างขวางอลังการมากๆหลังที่สี่ยังไม่ได้ปลูกหญ้านะครับ ยังไม่ได้ปลูกหญ้าเราจะปลูกหญ้าหลังจากที่โอนเรียบร้อยแล้ว หลังที่สี่ สวยมากๆ Enjoy Home เฟสเจ็ดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนอำเภอขามทะเลสอตรงมาสี่ร้อยเมตรขวามือ ป้ายบ้านน้ำชานะครับขวามือป้ายบ้านน้ำชาเลี้ยวลงมาเลยนะครับเดี๋ยวขวามือมาห้าสิบเมตรโครงการอยู่ด้านซ้ายมือ น้องบอสสวัสดีครับเบาๆลูกบอสเบาๆเดี๋ยวมัน ตกหลุมหรือว่ามันกระแทกเนินอะไรนะลูกมันจะกระแทกอกเรานะ น้องบอส บอสน้องเบส สวัสดีครับคุณเสกสรรพี่สุพันธ์นี คุณ เมธสิทธิ์หรือเปล่าครับคุณมนต์สิชานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เย้วัยรุ่น โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยเย้น้องบอสน้องเบส น้องบอสน้องเบสมาเที่ยวหน้างาน <laughs> เนี่ย เฉลียงหน้าบ้านสวยงามมากๆเฉลียงหน้าบ้าน ไฟโชว์ ไฟโชว์หัวเสา เดี๋ยวแวบแวบพาไปดูในบ้านนิดนึง แวบพาไปดูในบ้านนิดนึง ขอบคุณทีมงานช่าง ทีมงานแม่บ้านของเรานะครับ อ่าหมูเองครับอ่าคุณหมูเลยครับ สวัสดีครับคุณยุ้ย ทีมงานแม่บ้านทีมงานช่างของเราช่วยกันทำความสะอาดสวยงามมากๆขอบคุณมากๆนะครับ ความสะอาด โอ้ ลงจอดรถกว้างๆโล่งๆ สบายๆนี่สองหนุ่มก็จะมาออกกำลังกายเล่นสกูตเตอร์นะครับ ถนนเราก็เทถึงเพียงแค่หน้าบ้านหลังที่สี่ก่อนห้า หก เจ็ดก็ยังเป็นถนนดินอยู่เนี่ย ยังเป็นดินอยู่พัฒนาเท่าที่จำเป็นในส่วนของสาธารณูปโภคบอกมาโดยตลอด อ่าถ้าท่านใดที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วน่าจะรู้ว่าหัวใจสำคัญสำหรับการเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ของมือใหม่ทุกๆคนคืออะไรนี่หลังที่สี่ นะครับแล้วเขาก็ไปหลังที่ไอ้โทษทีนี่หลังที่ห้าแล้วก็หลังที่หกตามสเต็ปที่ผมว่าเลยเห็นไหม อ่าเขาจะกระจายงานไปงานตรงนี้ก็หมุนเวียนไปก่อน รอให้ปูนมันเซ็ตให้มันได้ตามรอบ ไม่ไป รบกวนจนเกินไป <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับไม่ไม่ข้ามขั้นตอนจนเกินไป โอเคนะครับ หัวใจสำคัญสำหรับมือใหม่เริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ฟังมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะรู้และอยากให้ทุกๆคนยึดเป็นหลักไว้ตลอดนะยึดเป็นหลักไว้ตลอดนั่นก็คือ การบริหารต้นทุน การบริหารต้นทุนการบริหารเงินทุนจะต้องเข้มเลยเรื่องนี้ ถ้าทำตามสเต็ปตามขั้นตอนที่ผมบอกรับรองนะครับไปต่อได้ทุกคน แต่ถ้าเผลอไปจัด อะไรล่ะ สาธารณูปโภคเยอะแยะมากมายไปจ่ายค่าที่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปซื้ออย่างอื่นที่ไม่จำเป็นเนี่ยรับรองเกินงบประมาณบานปลายแล้วที่สำคัญคือ มันเกินตัวเรา ทั้งๆที่ทุนที่เรามีตั้งแต่แรกหรือว่าทุนที่เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนตั้งแต่แรกน่ะมันสามารถไปอ่ามันสามารถไปต่อหนึ่งหลังได้สามารถจบหนึ่งหลังได้อ่าน้องเวสสวัสดีครับ วันนี้กินอะไรดีครับวันนี้กินอะไรดี
ยังไม่ดึก
อ่ายังยังยังนึกไม่ออกเดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวสักพัก เสร็จจาก อ่าเซลฟี่หน้างานไลฟ์หน้างานทำคอนเทนต์หน้างานแล้วก็เดินทางไปที่ตลาดขามทะเลสอหาอะไรกินสบายๆเบาๆแล้วก็เข้าบ้านพักกัน ชิวๆมากๆนะครับ ย้อนกลับมาในเรื่องของเรา หัวใจสำคัญสำหรับมือใหม่เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกเราจะต้องท่องไว้เลยนะท่องไว้เลยคือการบริหารต้นทุน ให้มันอยู่ในงบประมาณ อยู่ในตัวเลข ที่เราทำไว้ตั้งแต่แรก ที่เราไปเสนอโปรเจกต์ตั้งแต่แรก ห้ามออกนอกลู่นอกทางห้ามเกินตัวห้ามไปทำอะไรที่มันยังไม่ถึงรอบยังไม่จำเป็น โอเคไหมครับ บอกมาโดยตลอดว่าการเทถนนเราเทเพียงแค่หน้าบ้านหลังที่เราจะประเมินเขาก็ประเมินให้ได้การขยายน้ำขยายไฟทำตามรอบทีละรอบทีละครั้งเขาก็สามารถที่ดำเนินการให้ได้ โอเคไหม บางคนไม่รู้นะบางคนถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ต้องใช้งบประมาณเยอะเลยบางคนคิดว่าจะต้องเทถนนทีเดียวจบขยายน้ำขยายไฟรอบเดียวจบ ไม่จำเป็นนะครับ ไปต่อได้แน่นอนถ้าเราไม่หลงประเด็นเรื่องนี้แล้วห้ามลืมกฎของการใช้ชีวิต ก็จะมีทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมา ทีมงานเฮียเจ๊หรือว่าคนที่เขามีทุนเยอะแล้ว นะครับเขาก็จะบอกว่า ทำทีเดียวเลยให้มันจบๆไปเลยให้มันคุ้มมันคุ้มกว่าประหยัดเวลากว่า ไม่ต้องวนกลับไปกลับมาหลายรอบ เสียเวลาอะไรประมาณนี้ อันนั้นคือในส่วนของมุมมองของเขาแต่ในมุมมองของเรานะหนึ่งหลังแรกเราจะต้องเอาให้จบ ได้โอนมีเงินหมุนเวียนกลับมา เรามีกำลังใจคนข้างๆมีกำลังใจ ครอบครัว happy เราไปต่อได้สำคัญมากๆนะครับ มีหลายๆคนที่มีเงินบางคนโทรมาแล้วมีเงินเนี่ย ล้านสองล้าน มีเงินล้านสองล้าน แต่ไม่สามารถจบหลังแรกได้ แต่หน้างานนี่รันนะหน้างานนี่รันโครงสร้างขึ้น สามสี่ หลังแต่ไม่มีหลังไหนเสร็จสักหลัง มันจะเป็นภาพอย่างเงี้ย เพราะเราไปเชื่อคนอื่นเพราะเราคิดว่ามันจะมีเงินในอนาคตมาเพราะเราคิดว่าเฮ้ยอ่ามันน่าจะจบ คาดการผิด โอเคไหม ถ้าหนึ่งหลังแรกเราจบได้หลังต่อๆไปเราก็ค่อยขยับขยายไปตาม step happy มากกว่า บางคนเดินทางเขาเรียกว่า เริ่มต้น step ผิดพลาด เกิดเป็นความรู้สึกไม่ดีความรู้สึกแบบแย่ๆสำหรับการเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกเลยแล้วก็ตีความหมายว่าเราคงไม่เหมาะ เราคงไม่เหมาะสำหรับการสร้างบ้านขายสำหรับการเป็นเจ้าของโครงการ มีอย่างนี้ด้วยนะครับ สำคัญมากๆกาดอกจันไว้ตัวใหญ่เลย ทุนที่ฉันมีอยู่ทุนที่ฉันไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนฉันจะเอามาลงทุนหนึ่งหลังแรกให้จบ ห้ามไปลงอย่างอื่นก่อน โอเคไหมสำคัญมากๆไปต่อได้แน่นอนสวัสดีครับคุณสมชายนะครับเดี๋ยวพาดูหน้างานนิดนึง หลังที่สี่เราเปิดไฟโชว์นะครับหลังอื่นๆหนึ่งสองสามนี่โอนแล้วเจ้าของบ้านเขาก็จะไม่ค่อยเปิดไฟเท่าไหร่จะเปิดตอนมืดๆแล้วนะฮะ อ่าแต่หลังสี่เราจัดเต็มไปเลยสวยๆใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าเฮ้ยบ้านสวยจังพอเปิดไฟออกมามัน เวลาถ่ายรูปเวลาอะไรมันสวย อันนี้หลังที่ห้า เริ่มก่อนแล้วนะครับ ยังไม่ยังไม่มานะยังไม่มามาวันพฤหัสนี้นัดหมายกันวันพฤหัสนี้ นั่นแสดงว่าถึงแม้ว่ายังไม่มีโครงหลังคาก็สามารถก่อผนังได้ ไม่มีกฎไหนไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามว่ายังไม่มีโครงหลังคาห้ามก่ออิฐแดงห้ามก่ออิฐมวลเบาห้ามก่อผนัง ถูกไหมครับ <laughs> ก็ได้ ช่างเขาก็มีวิชาชีพของเขาเขาก็ดูแลเท่าเท่าที่สามารถที่จะทำให้ดีที่สุดได้ในจุด อของหน้างานนั้นๆนี่เยอะแล้ว ฟุบ พอหลังนี้เขาเทเอ็นทับหลังอันนี้เขาเรียกว่าเอ็นทับหลังนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเอ็นทับหลังพอหลังนี้เขาเทเอ็นทับหลัง เขาก็จะไปก่อหลังต่อไปเห็นไหมครับหน้างานมันก็จะวนไปอย่างเงี้ย อ่าอีกส่วนนึงก็คือนี่เสาเราก็ยังคงบ่มอยู่นะ <laughs> ยังคงบ่มอยู่นะยังคงพันพลาสติกอยู่นะครับยังคงพลาสติกอยู่นะ อ่าเขาเรียกว่ามันก็จะไป step ลักษณะนี้ อ่า ไม่ใช่ว่าช่างเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์ยังค่อยกลับมาเจอกันนะครับ ไม่มีใครอยู่แล้วครับ ไม่มีใครอยู่แล้วถึงเวลาเรียกไม่กลับมาแล้ว โอเคไหมในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกมันไม่ไม่มีอะไรเป๊ะเวอร์หนึ่งสองสามสี่มันอย่างที่เราเรียนมา นี่แหละคือหน้างานจริงคือการทำงานที่แท้จริง ของเราสูงจากพื้นกี่เซนใครจำได้บ้าง อ่า ขอบหน้าต่างล่างของเรา ขอบหน้าต่างล่างของเรานะจุดไหนที่มี หน้าต่าง สูงจากพื้นกี่เซนใครจำได้บ้าง สำหรับมือใหม่บางคนยังไม่รู้เรื่องนี้นะ <laughs> เนี่ย จากพื้นบ้านเนี่ยก่ออิฐแดงอิฐมวลเบาก่อผนังขึ้นมาสี่กี่เซนจนถึงขอบหน้าต่างล่าง อ่าบางท่านอาจจะนึกไม่ออกเฉลยเลยแล้วกัน เก้าสิบเซน นะครับสูงเก้าสิบเซนเก้าสิบเซนนี่เราคิดหลังจากที่ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว มันก็จะยืดหยุ่นอยู่ประมาณนี้ ลองเอาไปใช้ดูนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบช่วงนี้กำลังดีอย่าต่ำหรือว่าอย่าสูงไปกว่านี้ มันจะหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไป นะครับขนาดนี้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยมันจะระดับ เขาเรียกอะไรล่ะ เกือบที่จะถึงเอวหน่อยนึงช่วงสะโพก กำลังดี นะครับ ปลอดภัย อ่าแปดสิบห้าถูกต้องครับแปดสิบห้า แปดสิบห้า เก้าสิบอยู่ช่วงนี้ ท่านเจ้าของโครงการข้อมูลเยอะจริงๆเลยคุณพรศักดิ์เนี่ย เจ้าของโครงการตัวจริง อ่าก่อนจบไลฟ์สั้นๆละวันนี้เดี๋ยวพามาชม บรรยากาศหลังที่สี่โอ้ยมุมนี้สวยมากๆสวัสดีครับเสียมอง นี่เขามีไฟด้วยนะสกูตเตอร์เขามีไฟด้วย ทางบอสซุงเบกก็ได้มาออกกำลังกายด้วย ฟึบ ว้าว บอสเบกได้ออกกำลังกายด้วย อ่าเฟสเจ็ดของเรานะครับเฟสเจ็ดของเรา ติดถนนซอยลงมาหน่อยนึงจากถนนดำนะครับถนนเส้นข้างอบตขามทะเลสอถนนที่ผ่านหน้าเฟสห้าเฟสหกก่อนหน้านี้ อ่าที่แถวนี้เขาจะเรียกว่าถนนบ้านโนนขามทะเลสอบ้านโนนเข้าข้างๆอบตขามทะเลสอตรงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวขวามือลงมาอีกห้าสิบเมตรเฟสเจ็ดของเราปากทางจะเขียนว่าบ้านน้ำชาแล้วก็จะมีป้ายอีกป้ายนึงเขียนว่าไร่โคสไน นะครับเราติดถนนซอยแต่ลงมาเพียงแค่ห้าสิบเมตรส่วนตัวมากๆน่าอยู่มากๆบรรยากาศโดยรอบ โอเคนะครับแล้วสำหรับท่านใดฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงก่อนจบไลฟ์นี้สำหรับท่านใดที่สนใจ อยากที่จะเรียนรู้กระบวนการขั้นตอนความลับเทคนิคเยอะแยะมากมายตั้งแต่เริ่มต้นของการสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลัง ของการสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังการเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมเป็นยังไงสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขหน้าตาเป็นแบบไหน การเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุน นะครับการขาย กระดาษ ขาย สาม ดี ขายโปรเจกต์ การเจรจากับเจ้าของที่ทำไงให้เขาตกลงให้เราสร้างบ้านอย่างนี้ก่อนได้ค่อยจ่ายค่าที่ดินตามรอบ และอีกเยอะแยะมากมายโอ้โหทุกกระบวนการขั้นตอนสำหรับ เจ้าของโครงการมือใหม่จริงๆเจอกันใน Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้ยังมีที่ว่างอยู่นะครับยังพอที่จะมีที่ว่างอยู่ แปดเก้า เดือน มาเจอกันหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ไม่ได้จัดเลย นะครับหลายๆท่านก็อาจจะกำลังคิดเยอะอยู่กำลังเตรียมตัวอยู่ยังว่างอยู่ นะครับ Super วี พี Course สัมมนาสดนะเจอกันสองวัน สิบแปด สิบเก้า นี้สอบถามมาได้จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ E J Home เก้า ศูนย์ เก้า อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่าสวยๆด้านหลังผมเลยนี่ บายบาย